สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ
สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับมือใหม่หัดส่องเหรียญ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เจริญพระชนมายุครบรอบ75พรรษา สมเด็จย่า18เอ้ยไม่ใช่18ดิ นะครับ21ตุลานะครับ21ตุลา2518นะครับผม เหรียญสมเด็จย่านะครับผมครบรอบ75พรรษานะครับ สวยงามครับ ครับนี่ด้านหลังนะครับ ครบรอบ75พรรษา สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชินีชนนีนะครับ น้ำหนัก 7.00 กรัมนะครับ ชนิด1บาทนะครับ ขอบเหรียญก็เป็นเฟืองเนาะ เป็นเฟืองนี้ครับ เป็นเฟืองนะครับผม ประกาศใช้เมื่อ 15 นะครับ เดือน 10 2519 นะครับ วันที่ 21 ตุลา 2518 ครับผม ก็ ท่านใดมีก็เก็บนะครับ นี่ด้านหลังนะครับผม ชัดเจนนะครับ ด้านหน้า นะครับด้านหน้า นำมาฝากอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม ครับเหรียญครบรอบ 75 พรรษาสมเด็จย่านี้ มี นายพลมีข้อมูลน้อยนะครับ มีหลายๆนักแลกเปลี่ยนนักสะสมก็ให้ราคา แตกต่างกันออกไปนะครับท่านก็ไปศึกษา หาดูในวิกิพีเดีย Google นะครับ สวยงามครับ ก็ น่าจะมีหลายบล็อกนะครับ หลายราคา นะครับ1 บาทด้านหลังนะครับสวยงามนะครับ นำมาฝากทุกท่านอีกหนึ่งเหรียญ ท่านใดมีก็เก็บนะครับผมเก็บรักษาไว้ นะครับในด้านหน้าครับผม ชัดเจนนะครับ ครับนายพลดูเลยมือใหม่หัดส่งเหรียญ ฝาก เหรียญนี้คลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ